สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับผมซัมบอนนะครับผมจะพาทุกท่านมาที่หน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเพื่อให้ประชาชนได้มีความสุขกันในวันนี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนเพ็กครับโรงเรียนโนนเพ็กตำบลโนนเพ็กนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอเมืองของเรานี่เองครับเดี๋ยวจะไปดูว่า ฮะบอกเลย
อำเภอพยุ
อำเภอพายุครับอ่าโอ้อำเภอพายุวะ เราอยู่ที่บ้านโนนเพ็กนะครับตำบลโนนเพ็กนะครับอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูแต่ละหน่วยที่มีการจัดนิทรรศการแล้วก็มีการให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจในวันนี้ครับตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวประมงค่อยมาปิดท้ายนะเดี๋ยวเราไปที่อื่นก่อน อันนี้ก็จะเป็นของเกษตรและสหกรณ์นะครับ อันไหนที่มีของแจกเดี๋ยวผมจะผมจะไว้ตรงนั้นนะครับจะมาดูตรงนี้มาตรงนี้มานี่ใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวจะพามาชิม เอ่อ หม่อนไม้ครับน้ำ
ใบหม่อน
ไม้หม่อนลองชิมดู ต้องมีลงชื่อด้วยนะครับ ต้องลงชื่อก่อนมาครับใครได้กิน
กินน้ำบ่ต้องลงค่ะ
<laughs> เอาลงชื่อลงเห็นยังครับ
เอาต้นมอนค่ะ
อ่าโอเค อันนี้น้ำอะไรครับอันนี้
อันนี้น้ำลูกหม่อนค่ะ
น้ำลูกมอน
ชาหม่อนมะนาว
อ่า ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาตาตากล่องอยากกินน้ำเอาตัวไหนเอาตัวไหน อ่า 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 เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม เฮียเมือง อืม อร่อยครับ กินแล้วสดชื่นครับสดชื่นมีกำลังใจ พี่กำลังใจ ส่วนมากก็จะโซนนี้ก็จะเป็นของเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นหน่วยงานของเกษตรอ่าอันนี้เป็น ของปศุสัตว์นะครับอืม โอ้จะมีการ
นี่วางยาสลบนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อือหือฉีดแมว ดอกเดียวอยู่ครับ จะมีการ ฉีดวัคซีนนะครับบริการฟรีนะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ดำรงธรรมนะครับจังหวัดศรีสะเกษเคลื่อนที่นะครับถ้าใครมีเรื่องทุกข์มีปัญหาอะไรก็ สามารถเข้ามาที่นี่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับมีการแจกเอกสารนะครับคู่มือต่างๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจในการศึกษานะครับ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษอ่าอันนี้กำลังเริ่มตั้งนะครับ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับส่วนมากก็จะเป็นการให้ความรู้นะครับให้ความรู้กับผู้ที่สนใจนะครับ โหเยอะมากหลายหน่วยงานเยอะมากนะครับ รับบัตรคิวจุดคัดกรองสัมปทานมิตรนะครับอ่าเรื่องของบุหรี่นะครับบุหรี่พวกสุราต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะมีการจำหน่ายนะครับดูดูราคา ไข่เบอร์สองนะครับ สามร้อยแผงนะครับ ก็ถือว่าราคาถูกนะครับเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทเองเบอร์สามนะเออเบอร์สองนะครับ น้ำมันพืชนะครับขวดละสามสิบบาทโอ้ถูกมากนะครับน่าซื้อไปให้แม่ผมนะครับ น้ำตาลทรายโอ้โหกิโลละสิบห้าบาทนะครับที่ตลาดส่วนมากก็จะขายกิโลละ ยี่สิบห้านะครับโอ้โหซึ่งเป็นการลดได้เยอะมากนะครับแต่ว่าต้องมีการต่อแถวนานนะครับอ่าสำหรับ ประชาชนทั่วไปสามารถมาซื้อได้นะครับจริงๆก็จะมีการหมุนเวียนแต่ละเดือนนะครับในการ จัด จังหวัดเคลื่อนที่นะครับแต่ละที่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดศรีสะเกษครับมีการสาธิตกาแฟลำดวนนะครับ โอ้โหชาเย็นครับคนต่อแถวเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมากินนะครับ
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะคะ
ซึ่งเป็นการเหมือนกันเป็นการพบปะนะครับแต่ละหน่วยงานราชการที่มาออกบูธจัดนิทรรศการด้วยกันนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีการถ่ายรูปครับ
ให้เกิดความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะก็ขอนำเรียนแต่ละบูธนะคะได้เตรียมความพร้อมนะคะเมื่อถึงเวลา เราจะถ่ายแค่รอบเดียวนะคะ
เดี๋ยวจะพาเดินให้วนๆรอบๆนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
รอบเท่านั้นนะคะจะให้บริการแสดงนะคะผู้ป่วยและความพร้อมบริการ ดำเนินการต่อไปค่ะ
อ่า มีการจำหน่ายนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยุห์นะครับมีการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์นะครับของ ชุมชนที่นี่นะครับ อ่าพืชผักสวนครัวก็ราคาถูกๆนะครับราคาสิบบาทนะครับต้นละสิบบาท แล้วก็ที่ล้ำสมัยก็คือมีการใช้คนละครึ่งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดสุดท้ายนะครับ ไปดูผู้สาวนะครับไปดูผู้สาว ซึ่งการเข้างานก็ต้องมีการใส่แมสนะครับใส่แมสวัดอุณหภูมินะครับก่อนที่จะ
หลังจากนะคะที่ถ่าย
เข้ามาในงานได้นะครับมีการจุดคัดกรองนะครับ
แล้วนะคะเราจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยนะคะท่าน
อ่าอันนี้จะเป็นหน่วยแพทย์อาสานะครับ
นะคะได้เยี่ยมชม บูธนะคะแสดงนะคะนิทรรศการต่างๆและจุดให้บริการนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ
อ่า มีการ ลงทะเบียนสมาชิกพ อสวนะครับ
เยี่ยมชมบูธของอสวนะคะแล้วก็จะในการจัดนิทรรศการให้บริการของส่วนราชการภาคหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะและหลังจากนั้นนะคะจะได้ออกเยี่ยมบ้าน
มีการจุดคัดกรองมะเร็งมะเร็งเต้านมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีใหญ่นะครับ หน่วยแพทย์อาสานะครับ
ติดตามผู้ป่วยติดเตียงนะคะจำนวนสามรายด้วยกันนะคะที่ได้แจ้งไว้นะคะซึ่งประกอบไปด้วยนะคะนางศรีอุ่นใจนะคะ
ข้างในเราของเราของกรมประมงก็จะมีการ มีพันธุ์ปลานะครับเพื่อให้ เกษตรกรหรือว่าให้กับ
บ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่หนึ่งตำบลโนนเพชรนะคะ
ชุมชนนะครับ ในปล่อยในการปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับในชุมชนต่อไปนะครับ
อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็ท่านที่สองนะคะนายดำแก้วอุดรนะคะ
โดยรวมงานก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีนอกจากมีงานแล้วก็จะมีคนสวยๆเยอะนะครับ
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลโนนเพชรและ ท่านที่สามนะคะนายพงศิริสิรินวลนะคะที่อยู่สี่สิบสี่หมู่หนึ่งตำบลโนนเพชรค่ะ
เอาโอเคประมาณนี้นะครับงาน